ฮูตี..กลัวซะที่ใหนอเมริกาซ่าตัดสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตใต้ทะเลแดงอเมริกาถล่มต่อก็ไม่กลัว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์ข่าวสารทางด้านแวดวงสงครามนะครับวันนี้เราจะมาตามติดกันในแถบทะเลแดงครับทะเลแดงปัจจุบันก็ยังมีกรณีพิพาทและมีการสู้รบกันระหว่างกลุ่มนักรบฮูตีและก็กองทัพพันธมิตรของอเมริกาอังกฤษนะครับและก็ชาติพันธมิตรต่างๆที่มีผลประโยชน์และมีการใช้งานเดินเรือพาณิชย์ในบริเวณเขตทะเลแดง มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับฮูตีเขาบอกว่าจะโจมตีเรือทุกลำที่ผ่านเข้ามาในเขตทะเลแดงโดยจะไม่สนหน้าอินหน้าพรหมของใครที่ไหนทางนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าการโจมตีของเขานั้นก็เพื่อแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับทางกลุ่ม ฮิชบอลเลาะห์นะครับที่ถูกอิสราเอลลุกลานและก็ถูกอิสราเอลโจมตีอยู่อย่างหนักจากมีการโจมตีเรือพาณิชย์ที่เดินทางในเขตทะเลแดงแล้วฮูตีนะครับปัจจุบันก็มีมุกใหม่ๆขึ้นมาเล่นนั่นก็คือมีการไปเล่นงานเรื่องของสายเคเบิลนะครับเกี่ยวข้องกับการสื่อสารโทรคมนาคมทั้งโลกเลยนะครับมันถูกตัดออกทีนี้สื่อหรือทางจากฝั่งตะวันตกครับก็ได้มีการรายงานว่าสายเคเบิลใต้น้ำนะครับประมาณ3เส้นเนี่ยนะฮะมันมีการทอดผ่านทะเลแดงและที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะฮะทีนี้เรารู้สึกว่ามันก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญให้กับกลุ่มกบฏฮูตีที่มีถิ่นฐานอยู่ในเยเมนแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ากลุ่มฮูตีนั้นจะมีความสามารถในการตัดสายเคเบิลใต้ทะเลด้วยตนเองได้หรือไม่เพราะว่ากลุ่มฮูตีนะครับเขาก็เป็นนักรบธรรมดาคือไม่มีเรือดำน้ำและไม่มีเรือขนาดใหญ่ที่จะสามารถไปทำลายเคเบิลใต้น้ำได้นะครับเพราะว่าสายเคเบิลเหล่านี้นะครับมันก็ฝังอยู่ใต้น้ำ
นอกอยู่ในขณะนี้
ประมาณสัก จากผิวทะเลก็ประมาณสัก100 เมตรนะครับมันก็คือสายเคเบิลเหล่านี้นะครับมันก็สามารถชำรุดเสียหายได้แต่มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผลพวงจากการใช้เรือผิวน้ำแล้วก็อาจจะใช้พวกสมอนะครับหย่อนลงไปทำให้ทำลายเคเบิลใต้น้ำเหล่านี้ได้นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน และเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ สื่อมวลชนของอิสราเอลก็ได้รายงานว่ากลุ่มกบฏฮูตีของเยเมนนี่นะครับได้จัดการเป็นภัยคุกคามครั้งล่าสุดด้วยการสร้างความเสียหายให้กับสายเคเบิลสื่อสารใต้ทะเลในทะเลแดงนะครับที่ เคเบิลชุดนี้นะครับได้เชื่อมต่อระหว่างยุโรปแอฟริกาและก็เอเชีย โดยในการโจมตีครั้งนี้นะครับทำให้สายเคเบิลสื่อสาร 3 เส้นที่เชื่อมต่อจิบูตีแอฟริกาตะวันออก แล้วก็เมืองเจ ดาในซาอุดิอาระเบียนะครับได้รับความเสียหายรวมไปถึงสายเคเบิลของบริษัท AAT1 นะครับบริษัทซีซั่นบริษัทเอทนะครับและก็ TGN นะครับได้รับความเสียหาย ว่ากันว่า อ่าวเปอร์เซียแล้วก็รวมถึงอินเดียนะครับก็ได้รับความเดือดร้อน มากที่สุดจากการโจมตีครั้งนี้นะครับจากการกระทำครั้งนี้นะครับได้สร้างความเสียหายอย่างเป็นปริมาณวงกว้างในการใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะครับที่มีการใช้งาน ถึง 17% การเดินผ่านของสายเคเบิลในทะเลแดงแห่งนี้นะครับสายเคเบิลมันก็จะเชื่อมโยงแอฟริกาและก็เอเชียยุโรปได้แล้วก็ภูมิภาคอื่นๆในแปซิฟิกและการเข้าไปซ่อมแซมนะครับก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย8สัปดาห์เนื่องจากความเสียหายนั้นอยู่ในเขตของฮูตีแต่คำถามก็คือการเข้าไปจะซ่อมแซมในบริเวณสงครามนี้มันจะทำได้มากน้อยขนาดไหนและบริษัทโทรคมนาคมนะครับก็ถูกกดดันอย่างหนักให้มองหาบริษัทที่อาจจะมารับดำเนินการซ่อมแซมนี้และมีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันที่มีความเสี่ยงสูงให้กับบริษัทที่จะกล้าเข้าไปซ่อมแซม สำหรับการก่อวินาศกรรมในทะเลลึกนี้นะครับฮูตีได้ใช้อาวุธทำลายมาจากไหนนั้นพบว่าการทำลายสายเคเบิลน้ำลึกนั้นไม่ใช่งานที่จะทำได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือฮูตีเขาไม่ได้มีกำลังความสามารถก็คือไม่มีเรือขนาดใหญ่ ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ในน้ำลึกเพราะฉะนั้น การกระทำเช่นนี้จึงฮูตีศักยภาพของฮูตีจึงไม่น่าจะทำได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเชื่อมโยงถึง อิหร่านเพราะว่าอิหร่านนั้นเป็นผู้หนุนหลังกลุ่มนักรบฮูตีอยู่นี้อย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ก็เลยเพ่งเล็งไปที่อิหร่านน่าจะให้ความร่วมมือหรือให้ความช่วยเหลือ นักรบฮูตีในการทำลายสายเคเบิลรอบนี้ แต่กระนั้นนะครับทางอิหร่านเองนั้นก็ได้มาปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวว่าไม่ได้จัดส่งอาวุธให้กับกลุ่มกบฏฮูตีแล้วก็กลุ่มติดอาวุธอื่นๆเนื่องจากการกระทำเช่นนี้ได้ละเมิดข้อตกลงของมติสหประชาชาติที่สั่งห้ามส่งอาวุธให้กับกลุ่มเหล่านี้เด็ดขาดถึงแม้ว่าอิหร่านจะไม่ถูกกับอเมริกานะครับแต่ว่าพวกเขาทั้งสองประเทศก็ไม่ต้องการที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอิหร่านเข้ามาก็มีส่วนร่วมกับฮูตีในครั้งนี้มันก็จะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่มีความเสี่ยงต่อสงครามเป็นอย่างมากและก็นอกจากจะมีปัญหากับสหรัฐแล้วอิหร่านจะต้องมีปัญหากับจีนอีกด้วยเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อันมหาศาลของประเทศจีนเพราะว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดในฐานะผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกที่การสื่อสารขาดหายไป จีนติดต่อลูกค้าไม่ได้ธุรกรรมต่างๆของจีนล่าช้าการขนส่งของจีนมีปัญหาเพราะนั้นจีนก็คงไม่หยุดนิ่งแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็จะมีโอกาสมากที่จีนจะร่วมหัวกับอเมริกาและชาติพันธมิตรนะครับโจมตีอิหร่านอย่างไม่ต้องสงสัยอีกทั้งช่วงนี้นะครับจีนกับอิหร่านเนี่ยเขาก็มีความตึงๆกันอยู่แล้วอิหร่านก็คง ไม่คิดจะสนับสนุนถึงขั้นให้ฮูตีทำลายสายเคเบิลใต้น้ำโดยเด็ดขาดมันจะกลายเป็นการทำให้เกิดปัญหาซ้ำอย่างไรก็ดีนะครับนักวิเคราะห์กล่าวว่า ความจริงของฮูตีนั้นสามารถทำลายเคเบิลอินเทอร์เน็ตได้นั้นยังไม่มีใครรู้แน่นอน ในขณะเดียวกันนะครับทางกองทัพของอเมริกานั้นก็ยังเปิดปฏิบัติการโจมตีกลุ่มฮูตียังไม่ยอมหยุดนะครับครั้งล่าสุดนั้นหลังจากที่ฮูตีนั้นได้มีการเข้าไปคุกคามเรือพาณิชย์ของอังกฤษลำหนึ่งนะครับจนต้องล่มไปและก็ล่าสุดก็มีการจะโจมตีเรือพาณิชย์อีกลำหนึ่งข่าวเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับกลุ่มฮูตีนั้นยังคงเดินหน้านะครับเปิดฉากที่จะทำการโจมตีเรือพาณิชย์ทุกลำที่แล่นผ่านบริเวณนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าหน่วยเซนคอมหรือกองบัญชาการในเขตตะวันออกกลางก็ได้มีรายงานว่าพวกเขานะครับพุ่งเป้าไปทำลายโจมตีแท่นปล่อยอาวุธล่าสุดนะครับที่ กลุ่มฮูตีนะครับกำลังจะทำขึ้นมา เพื่อทำลายเรือผิวน้ำประมาณ2แท่นนะครับซึ่งถูกบอกว่ามันจะเป็นภัยคุกคามต่อเรือในภูมิภาคตรงนี้อย่างแน่นอน การโจมตีดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นนะครับไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่มีการไปตรวจพบว่ากรณีของฮูตีนะครับกำลังจะทำการติดตั้งระบบขีปนาวุธแล้วก็พุ่งเป้าไปโจมตีเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่อ่าวเอเดนนะครับสำนักงานปฏิบัติการทางการค้าของอังกฤษเองก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นนะครับห่างจากท่าเรือเยเมนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ170 กิโลเมตรนะครับแต่ก็มีรายงานว่าลูกเรือนะครับปลอดภัยและเรือลำดังกล่าวนั้นก็สามารถเดินทางไปยังท่าเรือตัดไปได้ ในเวลาต่อมานะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยทางทะเลของอังกฤษนะครับคือแอมแรนก็ได้มีการระบอกออกมาระบุว่าเรือลำดังกล่าวนั้นครับมันเป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สัญชาติอิสราเอลติดธงชาติไลบีเรียแล้วก็กล่าวกันว่าเรือลำนี้นะครับมันได้รับความเสียหายบางส่วนแล้วก็เกิดไฟไหม้ขณะเดียวกันลูกเรือก็สามารถดับไฟได้ทันนะครับหลังจากที่ฮูตีนั้นมีการเปิดฉากโจมตีเรือพาณิชย์เหล่านี้แล้วก็พวกเขาก็มักจะมีการออกมาแถลงข่าวว่าการโจมตีของพวกเขานั้นก็คือเพื่อต้องการสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและต้องการไปยับยั้งเผด็จการของอิสราเอลที่จะลุกพื้นที่ในศูนย์กาซาและการโจมตีอื่นๆที่จะตามมานะครับนี่ก็คือเป็นเหตุผลของทางฝ่ายฮูตีนะครับ ที่ออกมาอ้างนะครับว่าเมื่อมีการโจมตีเรือพาณิชย์หรือมีการทำลายสิ่งต่างๆแล้วเขาก็จะอ้าง ความชอบธรรมของเขาที่ต้องทำเพื่อตอบโต้อิสราเอล และทางฝั่งของ อเมริกานะครับอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีหรือแม้กระทั่งชาติจีนนะครับที่ตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนจากการที่ทางกลุ่มนักรบฮูตีเนี่ยได้ออกประกาศว่าจะทำลายเรือเดินทะเลทุกลำเรือพาณิชย์ทุกลำที่ผ่านเข้ามาในเขตทะเลแดงมันจึงจำเป็นทำให้ชาติเหล่านี้นะครับต้องมีมาตรการมีข้อระมัดระวังและก็ต้องส่งเรือคุ้มกันเรือพาณิชย์ของตนเองเข้ามาในบริเวณเถบทะเลแดง และเมื่อมีเรือเข้ามาในบริเวณเถบทะเลแดงมากขึ้นมันก็อาจจะมีผลกระทบกับสายเคเบิลใต้น้ำที่อยู่ใต้น้ำเพราะว่าถ้าเรือเหล่านี้มีการทอดสมอก็อาจจะไปทำลายใต้น้ำทำลายสายเคเบิลใต้น้ำเหล่านี้ได้นั่นก็คือสิ่งที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า กลุ่มนักรบฮูตีทำลายสายเคเบิลใต้น้ำได้จริงหรือว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
ร่วมเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ